ก็สิพากันมากินข้าวแต่ว่าเขาเจ้าบ่เปิดเนาะ ประมาณ 8-9 โมงเขาเจ้าจึงเปิด ไปมื้อนี้ไปเลาะทางใดต่อ เบิ่งสีหน้าคนอยากกินข้าว มากินเฟออยู่หลวงพระบางเนาะมื้อนี้ กว่าจะได้มากินเฟอบ่ง่าย ขี่รถเลาะซอกร้านหลงทางเลยเนาะ พากันมานั่งกินอยู่แคมแม่น้ำของ
ດຽວໜຶ່ງ ອ້ອມໄປອ້ອມມາຈະ
ອັນນີ້ກໍແມ່ນວັດຫຍັງນີ້?
ບໍ່ຮູ້ ວັດໂພນໄຊ. ຂ້ອຍບໍ່ມັກເຂົ້າວັດ ແຕ່ຢ່າຊິຖາມ.
ມາເບິ່ງບັນຍາກາດຕອນເຊົ້າ ມາເບິ່ງຕະຫຼາດເຂົາເຈົ້າ ຢູ່ແຖວຕະຫຼາດມືດນັ້ນນະ. ອັນນີ້ແມ່ນວັດຫຍັງ ບ່າວຫຼັງກໍບໍ່ຮູ້ຊື່ເນາະ. ເອີນະ ວັດໂພນໄຊເນາະ ເຫັນປ້າຍລະ ວັດໂພນໄຊ. ຢູ່ທางເຂົ້າວັດເຂົາເຈົ້າມາຂາຍໝາກໄມ້ ຂາຍຜັກແບບນີ້ເລີຍ. ເປັນຕະຫຼາດເຊົ້າເນາະ ທີ່ຫຼວງພະບາງ. ເບິ່ງນີ້ນະ ຂະໜົມຄົກງາມຂະໜາດ <laughs> ຊ່າງເຮັດງາມເນາະ.
ກິນໄດ້ແລ້ວກໍກິນໄດ້ ເບຍບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ຍັງອີກໄກບໍ່?
ບໍ່.
ໂລ 15.
ตอนกลับนี่ยังกลับทางเก่าปะ
โอ้ ลงก็ได้
โอ้โหนะ
มันมีทางลง ลงไปแล้วก็ฮอดแคม
อืม ทางนั้นก็แม่นเนาะ อ๋อกวงแถวตลาด ไปฮอดไสหั่น แถวใด
ทางตลาดมืด
ทางตลาดมืด ทางนี้เด้อ ทางไหนกลับโมก็ทางนี้เนาะ ซื้อหมากไม้ เออแบบเขาเจ้า ขายเฉพาะตอนเช้าติแม่นน่ะ
อืม
เออ
อันนี้มันสีออกแบบโทนน้ำตาลหน่อยนะแม่
บ่หลังถามบ่ทราบว่าเดี๋ยวนี้เขาเจ้าจะขายแต่ตอนเช้าเนาะ เขาเจ้าจะขายอยู่ตามฮอมหน้าบ้านของเขาเจ้านะ เต็มเลยเนาะแถวนี้
เก็บพรไว้พรไว้นะ
กดงามอัน ไปใส่ต่อ
วังเวียง
ไปใส่วังเวียง ผู้สาวผู้น้อยอยากไปวังเวียงเนาะเดี๋ยว ไปจะได้ก็ ติดตามเบิ่งคลิปต่อไปเนาะว่าจะพากันไปไสแด่ <laughs>